อ่าหนูสนใจเป็นโรงพยาบาลค่ะอ่าถ้าโรงพยาบาลเนี่ยจะทำในแผนกอาชีวเวชค่ะ
อยากฝึกในไซต์งานก่อสร้างค่ะ มันดูลุยดี
สวัสดีนะครับอาอาจารย์วิชาญบุญคำนะครับจากสาขาสาธารณสุขศาสตร์นะครับเอกวิชาอาชีวนามัยความปลอดภัยนะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปณิกาพันเจริญ ชื่อเล่นชื่อเนยนะคะ อยู่ชั้นปีสี่
ค่ะ สวัสดีนะคะ หนูชื่อวนิดาปรุงนิยมนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟรมนะคะ คณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ สาขาอาชีวอนามัยนะคะ ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมนะคะ ชั้นปีที่สี่ค่ะ
ก็คือตอนนี้ที่เห็นน้องๆกำลังเรียนอยู่ด้านหลังนะครับตอนนี้กำลังสอนวิชาพวกเก็บตัวอย่างนะครับคือก็จะเป็นเก็บตัวอย่างทางด้านสุขศาสตร์อุตสาหกรรมพวกตรวจวัดทางด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองแสงเสียงเสียงแล้วก็ความส่องสว่างอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
ค่ะอ่าที่หนูเรียนก็จะมีการเก็บตัวอย่างนะคะ เรียนแลบแล้วก็เรียนกฎหมายเกี่ยวกับอาชีวอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมอ่าทั้งในการทำงานที่โรงงานโรงงานอุตสาหกรรมเองแล้วก็โรงพยาบาลค่ะอ่ากฎหมายที่เรียนก็จะเป็นแบบกฎหมายกับอ่าพวกอัคคีภัย ปั้นจันหม้อน้ำความร้อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มีการวัดฝุ่นด้วย
วิชานี้จะเป็นปีปีสามนะครับก็จะเรียนวิชาเก็บตัวอย่างแล้วก็จะมีการมาทบทวนเพื่อที่จะไปฝึกงานด้วยในช่วงปีสี่อีกรอบหนึ่งครับ ของหลักสูตรใหม่เราที่ปรับปรุงนะครับเป็นหลักสูตรหกสี่เราจะฝึกงานออกเป็นสองช่วงก็จะมีช่วงแรกก็จะเป็นของน้องๆปีสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการไปฝึกปฏิบัติงานเฉยๆเพื่อไปเรียนรู้ว่าการเข้าไปอยู่โรงงานเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ยังไม่มีโปรเจกต์ให้ทำแต่อีกช่วงหนึ่งจะเป็นนิสิตที่อยู่ปีสี่แล้วจะฝึกงานเป็นช่วงมกราถึงเมษาอันนั้นคือฝึกจบก็จะมีการเข้าไปทำโปรเจกต์โครงการต่างๆให้กับภาคอุตสาหกรรมหรือที่เราไปฝึกงานนะครับ
อ่าหนูสนใจเป็นโรงพยาบาลค่ะอ่าถ้าโรงพยาบาลเนี่ยจะทำในแผนกอาชีวเวชค่ะอ่าก็อาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับพวกวัดพวกหูแบบหรือว่าพนักงานที่ทำงานมาแล้วเราก็รับแบบตรวจรักษาเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นอาชีวเวชก็ทำงานพวกในโรงพยาบาลร่วมกับอ่าสาธารณสุขอะค่ะอาจจะมีลงพื้นที่หรือลงชุมชนด้วยก็เลยสนใจด้านนี้ค่ะ
ค่ะ ส่วนมากคือถ้าจะไปฝึกงานค่ะ หนูจะไปทางด้านโรงงานก่อนค่ะ อยากรู้ว่าในโรงงานมันมีอะไรให้ทำบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้มากกว่า แต่ถ้าจะไปทำงานจริงๆ หนูอยากฝึกในไซต์งานก่อสร้างค่ะ มันดูลุยดี
คร่าวๆเราจะแบ่งออกเป็นเป็นเป็นหลักๆสองส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นสถานประกอบสถานประกอบการที่เป็นภาคเอกชน เช่น พวกภาคอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรม ห้างสรรพสินค้า โรงแรม พวกนี้ กับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นในส่วนของของราชการ อาจจะเป็นพวกโรงพยาบาลอย่างนี้ก็ได้ หน่วยงานที่เป็นอาชีวเวชอย่างเงี้ยครับ หรือว่าทำงานที่กระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคอย่างเงี้ย เราก็เคยส่งนิสิตไปฝึกงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลักๆก็จะแบ่งเป็นเป็นเป็นสอง part แล้วแต่นิสิตมีความสนใจแบบไหน
สำหรับน้อง ๆ ที่สนใจคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น สามารถกรอกใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวสเทิร์น ขีด แอดมิชชั่น ดอท คอม หรือติดตามข่าวสารการรับสมัครได้ที่เพจมหาวิทยาลัยเวสเทิร์น โควต้ารับตรงได้เลยค่ะ